ทัวร์ลงตลกดังจุ๊บจิ๊บหลังโพสต์โยงปมเบียร์เดอะวอยซ์เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเมื่อเบียร์เดอะวอยซ์ได้เป็นแฮชแท็กร้อนในโลกโซเชียลซึ่งได้มีผู้ใช้ Facebook หลายคนต่างพากันแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายโดยคอมเมนต์ส่วนมากจะเป็นไปในทางลบก่อนตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก่อนอดีตคนรักอย่างแรปเปอร์หนุ่มท็อปลาซี่ล็อกซี่หรือท็อปปฐมพจน์ได้ออกมาปกป้องด้วยการโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมฟาดเดือดเหล่าผู้ชายสายหื่นและเตือนสติทุกคนที่จะพยายามเข้าถึงภาพหลุดและกลุ่มคนที่วิพากษ์วิจารณ์เบียร์กันอย่างสนุกปากโดยระบุว่าถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายที่อาจจะมีหอจุดๆๆแต่ไม่มีสมองแล้วออกมาแสดงความคิดเห็นโง่ๆแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงหลังจากกำหอจุดๆๆตัวเองเสร็จแล้วอย่าลืมกำเงินกันด้วยนะครับล่าสุดก็ได้กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีเมื่อดาราตลกดังอย่างจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มได้โพสต์ข้อความที่เชื่อมโยงถึงประเด็นนี้เช่นกันโดยตลกดังได้โพสต์ภาพกับรถคู่ใจพร้อมใส่แคปชั่นว่าใครส่งคลิปอะไรมาวะเบียร์วาน้อยวาวุ่นอีกละงานนี้ชาวเน็ตที่เห็นข้อความดังกล่าวต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ตลกจุ๊บจิ๊บอย่างหนักจนกระทั่งตลกดังต้องลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไป